สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาเก็บบวบเหลี่ยมแล้วค่ะ เก็บได้2ลูกนะคะวันนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ยังอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ยาวมาก นี่ค่ะ ต้องเก็บก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะแก่เร็วมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้2ลูก แล้วก็จะมีอยู่ลูกนึง อยู่ตรงไหนแล้ว ลูกนี้แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็เอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ แก่แล้ว แล้วก็จะเก็บกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมด้วยนะคะ ที่ช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งมาให้ค่ะ เก็บกินได้ทุกวันเลยนะคะ อ่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ นางดกสมชื่อมากๆเลยนะคะ นี่คือดอกของเขากำลังจะเป็นมันฝักอีกค่ะ ซองฝักนี้จะเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ เอาฝักนี้ด้วยค่ะ ฝักนี้ก็จะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ เก็บฝักอ่อนๆไปทาน อร่อยมาก แล้วก็ฝักไหนที่ว่าเขาเริ่มจะแก่นะคะ ฝักที่เริ่มจะแก่ก็เราเก็บเอาเมล็ดข้างในมาทานอร่อยมากเลยค่ะ กรุบๆมันๆ ได้บวบเหลี่ยม2ลูกก็แล้วก็กระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมค่ะ มาดูต้นหญ้าหวานกันค่ะ ดอกของเขา เริ่มจะแก่แล้วนะคะ เริ่มจะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ปลูกครั้งต่อไปได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าเอาลงเพาะได้เลยหรือยัง เพราะว่าบีก็เป็นการปลูกครั้งแรกเหมือนกันนะคะ นี่คือดอกของหญ้าหวานค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ดอกแก่ๆของหญ้าหวานค่ะ แล้วก็ลองโรย เดี๋ยวก็ลองโรยโรยโรยก่อนนะคะ เผื่อว่าเขาจะขึ้น ดอกเยอะเพียบเลย กินดีมีประโยชน์นะคะ เขาจะมีความหวานในตัวค่ะหญ้าหวาน นี่คือต้นกระเทียมค่ะ บีได้เอาหัวของเขานะคะ หัวใหญ่ ๆ มาขวางดินเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้กินใบกินยอดค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังขึ้นนะคะ กระเทียมหัวใหญ่ค่ะ มาขวางๆเอาทิ้งๆเอาไว้ เผื่อได้กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรค่ะ กินใบก็ได้นะคะ กระเทียมต้นกระเทียมค่ะ คะน้าเริ่มเป็นหนอนค่ะ นี่ค่ะ ขี้หนอนหลักฐาน เพราะเราปลูกแบบปลอดสารมันก็ต้องมีหนอน มีหอยทาก มีแมลงรบกวนบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งๆกัน ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเก็บไปทำกับข้าวแล้วค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ